แสงอาทิตย์เริ่มส่องแสงสีทองเหนือขอบฟ้า ทอดยาวไปทั่วมหาสมุทรอันกว้างใหญ่บนหน้าผาสูงชันนกอินทรีทะเลตัวใหญ่ กำลังขยับตัวดวงตาที่แหลมคมดูอำพันสำรวจอาณาเขตของมัน นี่ไม่ใช่นกธรรมดา แต่มันคือพ่อผู้มีหน้าที่รับผิดชอบต่อความเป็นอยู่ของคู่ครอง และลูกนกที่เพิ่งฟักออกมา เสียงร้องของลูกๆดังมาจากรัง เป็นเครื่องเตือนใจถึงหน้าที่ของมันด้วย แรงขยับปีกอันทรงพลัง มันทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ลมพัดผ่านขนของมัน ขณะที่มันเริ่มต้นภารกิจประจำวันเพื่อหาอาหารอินทรีทะเลบินอย่างง่ายดาย สายตาที่เฉียบคม สอดส่องพื้นน้ำเบื้องล่าง มันบินไปไกลหลายไมล์ แต่ละครั้งที่กระพือปีกจะพามันออกห่างจากรังที่ปลอดภัยมากขึ้นออกไปสู่โลกกว้าง มหาสมุทรเปิดอาอาจเป็นสถานที่ที่โหดร้ายและไม่ให้อภัย แต่มันก็ไม่ย่อท้อครอบครัวของมันต้องพึ่งพามัน และมันจะเผชิญกับอันตรายใดๆก็ตาม ที่เข้ามาสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดลุกโชนอยู่ในตัว มันเป็นพลังดังเดิมที่ผลักดันให้มันก้าวต่อไปลาผ่านไปหลายชั่วโมงดวงอาทิตย์ขึ้นสูงบนท้องฟ้า ดวงตา ดวงตาที่แหลมของนกอินทรีเห็นความปั่นป่วนในน้ำข้างหน้าฝูงปลา สาอีเงินแวววาวอยู่ใกล้ผิวน้ำ การเคลื่อนไหวของพวกมันทรยศต่อนักล่าตาแหลมที่อยู่ด้านบนอินทรีทะเลบินวนอย่างช้า ประเมินสถานการณ์มันต้องรวดเร็วและเด็ดขาดความเล ความลังเลใดๆอาจหมายถึงความแตกต่างระหว่างการล่าที่ประสบความสำเร็จและการกลับบ้านมือเปล่า ด้วยเสียงร้องที่ดังก้องไปทั่วอากาศเข้มอินทรีทะเล พับปีกและพุ่งลงสู่น้ำการดำน้ำนั้น รวดเร็วเป็นภาพเบลอที่ทำให้ปลากระแตกกระจายด้วยความตื่นตระหนก แต่นกอินทรีเป็นนักล่าที่มีทักษะการจับเวลาของมันไว้ที่ตี มันคว้าปลาไว้กรงเล็บอันทรงพลังเกตของมัน เป็นประกายระยิบระยับท่ามกลางแสงแดด ก่อนจะบินกลับขึ้นไปบนฟ้าอย่างมีชัย รสชาติของเหยื่อเป็นรางวัลเพียงชั่วครู่ อินทรีทะเลรู้ว่าปลาตัวเดียวไม่เพียงพอที่จะตอบสนองความหิวโหยของลูกๆที่กำลังเติบโต มันต้องการมากกว่านี้ มากกว่านี้ หากต้องการให้ลูกของมันเจริญเติบโตมันสอดส่องผิวน้ำทะเลเพื่อมองหาโอกาสอีกครั้ง สายตาที่แน่วแน่มองไม่พลาดสิ่งใด แต่มหาสมุทรดูเหมือนจะเก็บความอุดมสมบูรณ์ไว้ใกล้ตัว ทดสอบความอดทนและความแน่วแน่ของมัน แล้วก็มีความหวังลิบหรี่ไกลออกไป รูปร่างสีดำเคลื่อนไหวอย่างงดงามในน้ำอินทรีทะเลจำมันได้ทันที ปลาหมึกตัวใหญ่เนื้อเยอะ เป็นรางวัลที่คุ้มค่าที่จะเสี่ยงลงไปในที่ลึก การดำน้ำหาปลาหมึกเป็นการเคลื่อนไหวที่เสี่ยง ต้องใช้ทั้งความแม่นยำและโชคอินทรีทะเล ไม่ย่อท้อ มันปรับเส้นทางการบินวางตำแหน่งตาเวเองเหนือปลาหมึกที่ไม่ทันตั้งตัว มันหายใจเข้าลึกๆเติมปอดด้วยอากาศเตรียมพร้อมสำหรับการกระโจน จากนั้นด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อมันก็พุ่งลงไปตรงเชิง ปีกของมันตัดผ่านอากาศเหมือนใบมีดน้ำทะเล พุ่งขึ้นมาโอบล้อมมันด้วยความเย็นและความแรง มันพุ่งลงไปน้ำอย่างรวดเร็ว กรงเล็บของอินทรีทะเลรัดรอบปลาหมึก หนวดของมันบิดบิดไปมา เพื่อพยายามหลบหนีมันทำสำเร็จแล้ว ความภาคภูมิใจพองโตในอกของอินทรีทะเล ขณะที่มันหลุดพ้นจากน้ำปีกอันทลังของมันพามันขึ้นสู่ท้องฟ้าเบื้องล่างมหาสมุทรส่องประกายระยิบระยับอย่างไร้เดียงสาซ่อนเร้น เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น มันเผชิญกับความท้าทายและได้รับชัยชนะตอนนี้สิ่งที่เหลืออยู่คือการเดินทางกลับบ้าน แต่ท้องฟ้าดังที่อินทรีทะเลกำลังจะได้เรียนรู้มีอันตรายในตัวเอง รูปร่างสีดำปรากฏขึ้นจากแสงจ้าของดวงอาทิตย์ มีขนาดใหญ่ขึ้น ด้วยความเร็วที่น่าตกใจมันเป็นนกอินทรีอีกตัว แต่นี้มันต่างกัน ดวงตาของมันมีความอาฆาตและกรงเล็บของมันเปลือยเปล่า เป็นท่าทางก้าวร้าว นี่ไม่ใช่ยาติแต่เป็นคู่แอของโจรสลัดแห่งท้องฟ้าตั้งใจจะขโมยรางวัลที่หามาอย่างยากลำบาก นกอินทรีที่โจมตีส่งเสียงร้องท้าทายเสียงของมันแหลมคม และเสียดแทงอินทรีทะเล ผู้เป็นพ่อตกใจกับการโจมตีอย่างกะทันหันส่งเสียงร้องของตัวเองเป็นการผสมผสมผสานระหว่างการต่อต้านและความตื่นตระหนก มันก้มปีกเพื่อยอมรับขนาดและความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าของนกอินทรีอีกตัว แต่มันปฏิเสธที่จะยอมแพ้อาหารของมันโดยไม่ต่อสู้ครอบครัวของมัน ต้องพึ่งพามัน มันจะปกป้องอาหารที่หามาอย่างยากลำบาก ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม การต่อสู้ระหว่างนกอินทรีทั้งสองดุเดือดและไม่ย่อท้อคนปลิวว่อน ขณะที่พวกมันปะทะกันกลางอากาศกรงเล็บของพวกมันเกี่ยวกันในเต้นรำอันตรายหัวใจของอินทรีทะเล ผู้เป็นพ่อเต้นอยู่ในอกสัญชาตญาณทุกอย่างกรีดร้องบอกให้มันยึดไว้ต่อสู้กับทุกสิ่งที่มันมี มันไม่สามารถแพ้การต่อสู้นี้ได้ คู่แข่งของมันไม่ลดละการโจมตีของมันแม่นยำและทรงพลัง แต่นกอินทรีผู้เป็นพ่อมีมากกว่า แค่ความแข็งแกร่ง มันมีความตั้งใจที่จะปกป้องครอบครัวของมันด้วยพลังสุดท้ายที่สิ้นหวัง มันก็สามารถหลุดพ้นจากการจับของนกอินทรีอีกตัวได้ กรงเล็บของมันรัดแน่นรอบปลาหมึก รางวัลของมันยังคงปลอดภัย คู่แข่งตระหนักว่าการต่อสู้พ่ายแพ้แล้วส่งเสียงร้องอย่างหงุดหงิด และฮะเนื้อออกไปหายไปในระยะไกลอินทรีทะเล ผู้เป็นพ่อบอบช้ำ แต่มีชัยกลับมาบินกลับบ้านครอบครัวของมันกำลังรออยู่ และมันจะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง มหาสมุทรเบื้องล่างท้องฟ้าเบื้องบนและหน้าผาข้างหน้าล้วนเป็นพยานถึงความทุ่มเทที่อย่างแน่วแน่ และความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้แน่ใจว่าลูกของมันจะอยู่รอด